สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิตติญา วันนี้พบกันในหัวข้อเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาหลงรัก ซึ่งที่จริงอันนี้นะคะอาจจะเป็นคนรอบข้างตัวคุณก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักอย่างเดียวเนาะค่ะจากไพ่3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ค่ะให้คุณตั้งสมาธิอธิษฐานจิตเลือกไพ่กองที่คุณชอบหรืออาจจะเลือกจาก กำไลหรือหินค่ะที่รู้สึกดึงดูดใจคุณค่ะการดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมไม่อาจตรงได้ทั้งหมดนะคะก่อนพบก่อนทำนายค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้อาจจะเขาหรือว่าคนอื่นน่ะรู้สึกว่ารักค่ะ ถึงตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองและลักษณะนิสัยจะเป็นคนอาจจะไม่ค่อยยอมคนค่ะแต่คุณก็เหมือนสุดท้ายอะค่ะคุณก็รับฟังนะค่ะ ก็แบบจะประนีประนอมยอมรับฟังความคิดคนอื่นทั้งที่พื้นฐานตัวคุณเองอาจจะเป็นคนอย่างนั้นค่ะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า อบอุ่นนะคะเนี่ยลักษณะเนี้ยเป็นคนที่อบอุ่นมีความมั่นคง พร้อมที่จะปกป้องคนที่เขารักค่ะ แสดงว่า เวลาที่เหมือนเวลาคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็จะคอยดูแลค่ะคอยเหมือน ปลอบคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นค่ะ ถึงแม้เขานะคะในเสน่ห์ในจริงในเสน่ห์อันเนี้ย มันก็ตีได้ในแง่เชิงที่ว่าค่ะตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนลักษณะช่างคิดช่างฝันค่ะช่างเพ้อฝันโปรเจกต์โครงการอะไรเยอะค่ะแต่ คุณเองอาจจะบางทีก็คิดแล้วบางอย่างคุณก็ไม่ได้ทำแต่ในแง่นี้อาจารย์ตีว่า ลักษณะนิสัยของคนที่ช่างคิดช่างฝันนะคะโปรเจกต์เนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนมีไอเดียมีอะไรอยู่ตลอดเวลาค่ะ ลักษณะนี้นะคะเขาอาจจะเป็นเหมือนคนเก่าๆอะไรก็ได้นะคะที่วนกลับมาเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะอาจจะด้วย ลักษณะ ที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะ เท่าที่ดูก็คือ เสน่ห์ของคุณค่ะแสดงว่ามันเป็นความสุขนะอยู่ใกล้แล้วอยู่ด้วยแล้วค่ะ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกมีความสุขค่ะดูสิเนี่ยเต้นก่อนแล้วเต้นรำกันค่ะแสดงว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขค่ะคุณทำให้เขามีความสุขได้ค่ะ เสริมนะคะค่ะ เสริมด้วยแสดงว่า คุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะค่ะในหัวเนี่ยคิดถึงแต่ในเรื่องของการที่แบบ จะหาแต่เงินเหมือนกันค่ะ กองที่2นะคะ เสน่ห์ของคุณคืออะไรค่ะดูลักษณะคุณอาจจะเป็นคนที่ดูมองโลกในแง่ดีนะค่ะ เป็นคนที่รักอิสระค่ะแต่นิสัยเขาบอกก็มีความเป็นขี้อ้อนหรือมีความเป็นเด็กๆอะไรอยู่เหมือนกัน แต่ข้อเสียเนี่ยค่ะบางทีคุณก็ เรียกว่ามองอะไรในแง่ดีจนเกินไปจนบางทีไม่ดูเลยว่าข้างหน้ามันเป็นอะไรแต่บางทีก็อาจจะชอบในสิ่งที่คุณเป็นคือดูเป็นคนเหมือนขี้อ้อนดูเป็นคนที่ มีความเป็นเด็กๆค่ะ แต่คุณนะเท่าที่ดูนะคะ ถึงไพ่จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าดูเขากอดยังกอดอะไรเอาไว้เนี่ยแสดงว่า เสน่ห์คุณคือบางครั้งคุณไม่พร้อมค่ะแต่คุณก็เป็นคนที่จิตใจดีค่ะแล้วก็ไม่เคยแบบที่จะทิ้งเขาค่ะ แต่เสน่ห์อย่างนี้นะคะคุณมีเสน่ห์จริงๆค่ะคุณไปที่ไหนคุณก็มีเสน่ห์ไปที่นั่นค่ะ มันเป็นเสน่ห์ในตัวคุณจริงๆมันเป็นเสน่ห์ที่เขาเรียกว่าเหมือนยืนอยู่ดีๆยืนสวยๆก็มีคนเข้ามาหาคุณค่ะแต่คุณ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ย มันมีเยอะ ค่ะจนไป ไหนจน ไปไหนก็มีแต่คนเข้ามาหาคุณค่ะแล้วเดี๋ยวบางครั้งคุณเบื่อเดี๋ยวคุณก็จะหาใหม่ค่ะแต่ในสิ่งที่ดีๆที่ทำอะไรเสน่ห์คุณคือคุณเป็นคนใจดีนะคะใจดีอบอุ่นค่ะคอย support เขาค่ะดูสิเนี่ยค่ะ คุณเบื้องหลังคุณนะคะก็ยังมีเด็กมีคนในความคุ้มครองที่คุณต้องดูแลแสดงว่าคุณเป็นคนใจดีอบอุ่นและชอบดูแล support คนอื่น อันนี้ก็ในเชิงลักษณะที่ว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจนะคะค่ะเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขารู้สึกดีค่ะ แล้วลองมาเสริมนะคะ เสน่ห์อะไรค่ะ เขาเองบางทีอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อนะค่ะแต่คุณลักษณะก็ เหมือนต่อเขาจะเป็นคนยังไงแสดงว่า คนรอบข้างคุณเนี่ยนะคะเขาจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยแต่คุณน่ะจะคอย พยายามเหมือนแบบทำให้เขามีความสุขอะบางครั้งเขาอารมณ์ไม่ดีเขาไม่มีความสุขเขาจะหงุดหงิดแต่คุณก็จะพยายามเข้าไป ดูแลเขาอะค่ะเข้าไปเหมือนไม่ จะทำให้เขามีความสุขอะค่ะ กองที่3นะคะ เท่าที่ดูค่ะ เขาเองอาจจะเคยเหมือนแตกหักหรือว่าเลิกราค่ะ กับความรักมาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน แต่ลักษณะเสน่ห์ของคุณคือคุณเป็นคนใจดีนะคะเหมือนแม่พระผู้ใจดีค่ะมันอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เหมือนกันนะค่ะแล้วคุณเป็นคนที่นอกจากจิตใจดีแล้วค่ะคุณเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวค่ะ ถึงแม้บางครั้งนะคะคุณเองอาจจะเป็นคนที่นิสัยค่อนข้าง จะเป็นคนที่เหมือนพูดตรงๆก็เหมือนมุทะลุเหมือนกันค่ะ บางครั้งแบบไม่ชอบรอค่ะ แบบอยากได้อะไรแล้วก็จะพยายามที่จะทำให้ได้เดี๋ยวนั้นค่ะ ถึงคุณนะคะบอกว่าเสน่ห์ของคุณ มันดูเหมือนคุณ เป็นคนสบายๆชิลๆค่ะแต่ว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะค่ะ ถึงคุณจะสบายแค่ไหนคุณก็ไม่เคยทิ้งคนอื่นค่ะ ไพ่จะเสริมอะไรค่ะ ไพ่ของนี้แสดงว่ามันก็ตีได้สองในคือเขาอาจจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือเขามองว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของคุณค่ะก็ จบคำทำนายทั้ง3กองนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ